แสดงออกกับพี่พาเวลครับเราต้องพูดนะครับเราผมก็เปิดเลยแบบพูดตรงๆไปเลยว่าแบบเหมือนวันแรกพี่ดู friendly มากเลยอะไรประมาณนี้ครับก็หลังๆเขาก็แบบเหมือนเราไม่ค่อยได้คุยกันนะครับค่อยห่างออกจากกันแล้วแบบเหมือนเขามีกำแพงที่กั้นไว้ตามที่แบบเขาบอกไปเมื่อกี้ผมก็บอกเขาตรงๆแบบเป็นการเคลียร์ใจกันครับ
เคยมีความรู้สึกผิดบางเรื่องที่ทำให้แฟนคลับต้องทะเลาะกัน
ผมจะเรียกว่าไงเนี่ย ผมก็ยังเป็นผมอยู่ตอนนี้ครับด้วยเหตุการณ์ที่เหมือน ไม่ลงรอยกันหรือเปล่าผมไม่อยากใช้คำนั้นเพราะจริงๆผมอยู่ไกลๆครับแต่ผมก็ได้แค่แบบเข้าใจทั้งสองฝ่ายว่าเหตุผลของทุกคนครับมันมีทุกคนแตกต่างกันไปครับ
ไม่เคยพูดเลย
ไม่เคย แต่ผมเชื่อว่าตอนนี้ผม รู้ได้เรียนรู้ตัวเองแล้วก็จะพูดบอกรัก ในวันที่มีโอกาส ซึ่งผมดีใจมากที่ตอนนี้ผมมีโอกาส